ขั้นตอนต่อไปคือเข้าโดมระเบิดแล้วนะครับ
โอ้ยผมต้องไปด้วยดูแลอารักขาอย่างดี
น้องมิ้วอยากให้พี่โหน่งเข้าไปด้วยไหมครับ
อยากให้ต้อนกับป่านเข้าไปมากกว่า
ป่
านเขาแก้
อันนี้พี่โหน่งแสดงน้ำใจแล้วต่อไปก็เหลือต้อนกับป่าน
ต้องแสดงน้ำใจแล้วนะครับ อยู่ที่ต้นกับป่านแสดงน้ำใจ
ใครอยากให้ต้นเข้า
ความจริงต้นก็อยากเข้า กติกามันคือกติกา
เข้าไปส่งน้องเขาเข้าไปล็อกเฉยๆนั่นแหละ
ล็อก
โนเข้าไปล็อกหลังด้วย
ไปต้น
เข้าไปล็อกเลยไป
อ้าวพร้อมแล้วน้องมิ้วนะครับมา
เอาไปเลย
ไม่ต้อง
พร้อมแล้วไปเลยอ้าว
เข้าไปส่ง
เข้าไปโดนระเบิดแล้วนะครับ
พี่เท่ง
กั้นนะ
เก้าอี้มันมีสี่ขา
เดี๋ยวเราจะนับถอยหลังพร้อมกันนะครับ
ตอนเข้ามาช่วยเร็วกว่าทำไม่ค่อยเป็นมาเป็นผู้หญิง
หลวมๆไว้นะครับหลวมๆไว้นะครับ พร้อมห้าพร้อมพร้อมพร้อม ห้า
เฮ้ยยังไม่ออกเลย
หลอก
อันนี้เราหลอกก่อนนะฮะ
แม่เป็นการหยอกน้องสายป่านกับน้องต้อนเล่นนะครับนึกว่าจะโดนระเบิดซะแล้ว
กาต้องเป็นกติกา
ตกใจป่ะ
กติกา
เข้าไปดูน้องเขาก่อน
กติกานี่ขนาดป่านยังไม่โดนเลยรู้สึกไงบ้าง
รู้สึกไงบ้าง
ต้อน
ไม่รู้จะอุดตรงไหนอะ
ต้นเป็นอย่างนี้เลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตรงนี้ เฮ้ย
เพราะมันเดี๋ยวมันเข้าหูเนี่ยมัน
คือมือไม่พออุดรูแล้วอะ นี่คือบทลงโทษนะครับของคนที่สะสมฝาได้น้อยสุดนะครับน้องมิวนะครับ
มือหลุด
พร้อมไหม ยัง
5 4 3 2 1เป็นยังไงกันครับโดนระเบิดของเราเข้าไปเละไปตามๆกันเลยนะครับน้องมิวคุณโอง
โอ้โห หันหลังหันหลังหันหลัง
เป็นยายไปแล้ว
เต็ม
เฮ้ยเราโดนเยอะกว่าเขาอีก เรียบร้อย
อ้าวแล้วโหน่ง
ดูแลเรียบร้อย
เอาถามความรู้สึกน้องมิวหน่อยวินาทีที่กำลังแบบว่าจะโดนแป้งลงมาตอนแรกเป็นไงครับ รู้สึกไงบ้าง
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นกลัวไหม
ไม่กลัวค่ะ
มันเล่นก็ไม่รู้ว่าพี่เชื้อจะลืมตาไหม แป้งจะเข้าตาไหมถ้ามันสะกิดทีเดียวเราให้มันเล่นแหละ ไอ้นี่นึกจะเล่นแล้วก็เล่น
ปกติในช่วงนี้ถ้าเกิดเราแข่งเกมมาเสร็จแล้วนะครับ จะมีทีมหนึ่งที่ชนะไปเปิดป้ายนะครับ ซึ่ง 18 แผ่นป้ายมีดังต่อไปนี้ครับ จะเริ่มต้นเล่นเกมแรกกันแล้ว เพราะฉะนั้นต้องรีบสะสมให้ได้เยอะด้วย
สะสมใหม่ป่ะ
สะสมใหม่ทุกอย่าง ตอนนี้เราโละหมดทุกคนเป็นศูนย์หมดเลย
กติกาใหม่ป่ะครับ
ทำไมตาคนนี้มันไม่ชัดเลย
แป้ง
ฝ้า
แต่ยังอยู่เหมือนเดิมแล้วก็น่ารักน่ารักก็คือภาพน่ารักน่ารักอยากดูไหม
นี่แหละสิ่งที่ผมรอคอย
อ้าวถ้าพร้อมแล้วไปดูภาพน่ารักน่ารักเลยครับ เรามาดูภาพหลุดๆแบบ happy happy กันดีกว่า แล้วอย่าลืมเติมความสุขให้กันทุกวันนะครับ ฉากนี้เป็นฉากที่คุณฟ้าเอาของมาฝากคุณโหน่งนะครับ ดูสิครับว่าเป็นอะไร
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะคะคุณฟ้าแกะดูนะคะว่าชอบ
โอ้ของคุณฟ้าผมชอบหมดแหละครับ
ไอ้นี่ก็ยั่วครับผม
โอ้รู้ใจผมจังเลย
โอ้ซื้อของถูกใจด้วย
เอามีซีดีเทปบอยพีทเมเกอร์ด้วย
โอ้โห คุณโหน่งเล่นแบบนี้ คุณฟ้าก็อายแย่ละสิครับใครนะบอยพีทเมเกอร์เนี้ย
นั่นเลยเหรอตัวผู้หญิงคุณฟ้าขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะคะคุณฟ้าแกะดูนะ
ส่วนฉากนี้มาดูความน่ารักของน้องสายป่านกันบ้างครับ
ไม่ฉี่
โอ้โหไปแล้วครับพี่ตู้ของเรา เดี๋ยวดูครับเกิดอะไรขึ้น นั่นครับมาแล้วครับ จะเลียนแบบพี่ตู้นี่เองแหละครับ
ง่อยแล้ว
แม่มีอายครับ
อะไร สาวบางโพยโก้จริง
ๆ แบบนี้เขาเรียกว่าเล่นเองขำเองครับ มาดูมุกนี้กันบ้างนะครับ เป็นฉากที่คุณโหน่งนั้นโดนไล่ออกจากบ้านครับ
นี่ด้วย
คุณเด๋อก็พยายามให้คุณโหน่งถอดเสื้อออกให้ได้ครับ
ถอดมา
นี่ของมันพ่อ
เอ้ย
ของมัน
ของฉันซื้อเองของน้องไม่ใช่ถอดมาเลยถอดได้ไง
คุณโหน่งอ้างครับว่าไม่ได้ถอดไม่ได้
จะได้แก้ผ้าเดินออกไป
คุณเด๋อยังท้าต่อไปครับ
แน่เอาแน่ถอดมาสิเอาพ่อพูดเองนะเฮ้ยเอามาดิ
เอาละครับจะถอดหรือไม่ถอดครับ
มาไม่แน่
แม่คุณเด๋อพยายามให้คุณโหน่งแก้ผ้าให้ได้เลยนะครับ
ไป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 อย่ามาหัวเราะ
ดีแล้วครับที่คุณโหน่งไม่แก้ไม่งั้นล่ะอายแย่เลย